จากริมแม่น้ำโขงฝั่งลาวเข้าไปอีก หกสิบห้า กิโลเมตร ตามการนำทางของแฟนรายการชาวลาว ใช้เวลาเดินทางทั้งหมดเกือบ สอง ชั่วโมง เราก็มาถึงหมู่บ้านดอนแดงที่เป็นที่หมายของเรา เสียงเพลงภาษาลาวที่มีความหมายว่าลุงลุงมากินข้าวเถอะ ถูกเด็กๆช่วยกันร้องดังซ้ำไปซ้ำมา เพื่อเรียกลุงตะพาบอายุเกือบหนึ่งร้อยปีให้ออกมากินอาหาร และพาพวกเขาขี่หลังเล่นน้ำตามความเคยชิน อาหารที่ใช้เลี้ยงมันก็เป็นพวกขนมทั่วๆไปที่เด็กๆกินกันนั่นแหละครับ ยิ่งทำให้รู้สึกว่าตะพาบที่นี่เป็นเพื่อนกับเด็กจริงๆ
นั่งรอได้เลยนั่ง
ไม่นานนักตะพาบฝูงใหญ่เกือบสิบตัวก็ออกมากินอาหาร ตะพาบขึ้นมากินอาหารกับคนเหมือนคุ้นเคย ซึ่งผิดปกติกับนิสัยของตะพาบตามธรรมชาติ เพราะพวกมันความจริงแล้วเป็นสัตว์ที่มีนิสัยก้าวร้าว หากเราเอามือเพียงแตะส่วนใดส่วนหนึ่งของมัน มันจะเอี้ยวตัวแหวงมากัดทันที แต่ไม่ใช่ลุงตะพาบยักษ์ตัวนี้นะครับ ในสมัยก่อนตะพาบมีชื่อโบราณเรียกว่าปลาฝา เมื่อก่อนพบบ่อยตามแม่น้ำลำคลองทั่วไป แต่ปัจจุบันมันเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่คนนิยมกินกัน ทำให้ตามแหล่งน้ำธรรมชาตินั้นพบตะพาบหรือปลาฝาน้อยลง แต่สำหรับที่นี่มันใช้ชีวิตกับคนได้อย่างสบายใจ
เก่าไปใช่ไหม ใหญ่กว่าเก่า
อืมเนาะแม่ตัวใหญ่กว่าเก่า
แม้ว่ามันจะเชื่องอย่างน่าประหลาดใจ แต่ก็ไม่แน่ใจอยู่ดีว่าตะพาบที่นี่จะให้เด็กๆขึ้นขี่ได้จริงหรือไม่ จนกระทั่งพวกเขากำลังจะทำให้เราดู
ลายอยู่ อ่ะอ่ะนี่ไปแล้ว
นั่งไปเลยครับก็
ตะพาบพาเด็กขึ้นหลังไปตามความต้องการของเด็ก ส่วนใหญ่ก็จะไปไกลประมาณ สิบถึงยี่สิบ เมตร เด็กๆก็จะกระโดดลงไปจากหลังมันก่อน เพราะหากไปไกลกว่านี้น้ำจะลึกและอันตรายเกินไป
คนคนเดียวหมดแล้ว
มันเลิกแล้วนะน้ำมันเลิกแล้ว มันเลิกแล้วลงไปได้ย่าน
ตอนยามน้ำขึ้นน่ะเพิ่นน่ะไต่ความคางแดงไต่ไต่ความทางแดง
แม้จะมีบ้างที่มันเครียดและเผลอกัดเด็กๆไปบ้าง หากมีใครซนไปทำให้มันเจ็บ แต่ก็น้อยครั้งนัก ถึงอย่างนั้นก็ยังไม่มีใครเชี่ยวชาญพอจะพิสูจน์เรื่องนี้ จึงไม่มีคำตอบว่า หนึ่ง ทำไมมันขึ้นมาแสดงตัวเพื่อกินอาหารตามเสียงร้องเพลงของเด็กๆ และ สอง ไม่มีคำตอบอีกว่าทำไมมันจึงยอมให้เด็กขี่หลังลงเล่นน้ำได้ ทั้งหมดน่าจะเกิดจากความผูกพันที่มีกันมาแต่ช้านาน เมื่อไม่มีใครทำอันตรายมัน มันก็ไม่ทำอันตรายใคร ดูจะเป็นเหตุผลและคำตอบของเรื่องตะพาบยักษ์ตัวนี้ได้ดีที่สุดนะครับ
คักบ่คักบ่เอ้ยบ่ยากติ